ครับที่จะบริจาคทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ครับหลวงพ่อแป๊ะของเราท่านอยากให้ลูกศิษย์ลูกหามาวัดสว่างอารมณ์แล้วสบายใจได้รับความสุขได้รับความ
ยังครึ่งเดือน
กลับไป
ครึ่งเดือน
วันนี้ท่านมาถึงกันแล้วเชิญท่านตักตวงบุญกุศลกันได้เลยครับ
ครึ่งเดือน ตั้งกองรับ
หรือท่านใดต้องการจะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหรือจะนอนโลงก็เชิญครับเชิญทำบุญตามศรัทธามากน้อยก็กันไป
ตั้งรถกองรับอยู่
ทำด้วยใจตั้งมั่นทำด้วยใจอันบริสุทธิ์ทุกท่านก็จะพบแต่ความสำเร็จในชีวิตครับหลายท่านเลยครับทำมาหากินค้าขายอยากจะค้าขายคล่องๆทำอะไรไม่ติดขัดก็ไปอธิษฐานกับไฟใหญ่ไฟยักษ์กล้องใหญ่ข้องยักษ์คุณเป็นของใหญ่
เขาบอกเตรียมว่าทางรถรอนี่ไปรับ ถ้ำน่ะมันต้องรู้เนี่ยถ้าถ้ำเพชรเนี่ยโลกแดด
พญางัวเขากวัก
ถ้ำอีปอง
เชิญครับ
ผมจะรู้ว่าอยู่ถ้ำไหนถ้ำตื้นถ้ำลึกถ้ำกลาง อยู่กุฏิก็เดินเที่ยวรอบกุฏิใครเดินเรา กูก็รู้อยู่ถ้ำ ถ้ำในใจ
ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาวัดสว่างอารมณ์มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขอพรหลวงพ่อแป๊ะพระเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์เกจิที่เรียกว่าหลายท่านเคารพนับถือมาแล้วก็ได้รับความสำเร็จในชีวิตหลายท่านเหลือเกินครับท่านเป็นพระเกจิสำคัญของเวทด้วยความมีเมตตาของหลวงพ่อแป๊ะที่มีลูกศิษย์ลูกหากันมากมายครับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการค้าขายดีมีกำไรไม่ผิดหวังแน่นอนครับใครที่มีปัญหาชีวิตอาจจะวุ่นวายเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องไม่น่าเกิดก็เกิดเรื่องไม่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องบ่อยครั้งเหลือเกินครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้และเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นกับหลายๆคนย่อมไม่มีใครอยากจะเจอเจอถ้าเกิดขึ้นกับใครมันก็ไม่มีความสุขครับอย่าท้อใจครับอย่ากุ้มใจวันนี้ท่านมาถึงวัดสว่างอารมณ์กันแล้วมาหาหลวงพ่อแป๊ะกันครับไม่ต้องกลัวทำใจให้สบายๆทุกอย่างแก้ไขได้ครับท่านใดที่จะเช่าบูชาวัตถุมงคลก็เชิญบนศาลาใหญ่มีวัตถุมงคลรุ่นมีประสบการณ์ทำมาหากินดีมีเงินทองคล่องไปเช่ากันตามแต่ใจท่านต้องการไม่ว่าจะเป็นเบี้ยแก้เบี้ยแก้นี่ก็กำรับตำราหลวงปู่บุญเลยนะครับและยังมีเหรียญตะเกราชหัวห้าข้อตะขอเงินตะขอทองตะขอช้างที่ทำพิธีปลุกเสกแบบเข้มขลังกันแบบเดินทางไปถึงจังหวัดสุรินทร์ด้วยกันครับโดยการเช่าพิธีการปลุกเสกโดยหลวงพ่อแป๊ะของเรากันครับหรือจะมีเหรียญเพชรกัดครับเหรียญม้านางกวักหลายอย่างด้วยกันวัตถุมงคลที่หลายๆท่านต้องการกันครับเชิญเลยครับบนศาลาใหญ่
ผมไม่ค่อยได้พักพอ ติดโควิดได้พักเลย ไปทั่วไม่พัก พอติดโควิดแล้วยกงานผมเกลี้ยงหมดเลย คือติดติดง่ายมาก
ไปเช่าบูชาก็ได้สำหรับวัตถุมงคลครับและท่านที่มาถึงวัดสว่างอารมณ์เรียนสู่ท่านทราบว่าหากท่านมีรถยนต์รถเครื่องท่านมาขอสติ๊กเกอร์ปลอดภัย เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดครับจากอุบัติเหตุเพศภัยทั้งปวงได้แจกฟรีครับเป็นสติกเกอร์สวยหรูนะครับของวัดสว่างอารมณ์ซึ่งหลวงพ่อแป๊ะปลุกเสกด้วยตัวท่านเองเลยนะครับอยากจะให้ลูกศิษย์เนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากภยันอันตรายต่างๆเพราะเดี๋ยวนี้หลวงพ่อแป๊ะบอกว่าเกิดอุบัติเหตุกันบ่อยและบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของท่านนี้ก็เดินทางกันบ่อยครั้งเหลือเกินครับแจกฟรีนะครับสอบถามที่คณะกรรมการก็ได้นะครับเรียนเชิญท่านนะครับท่านมาถึงวัดสว่างอารมณ์กันแล้วธูปเทียนทองครับทุกจุดของวัดสว่างอารมณ์ ไม่มีราคาใดๆทั้งสิ้นแล้วแต่จิตศรัทธาของท่านครับท่านใดที่จะเข้าหาหลวงพ่อแป๊ะไปกราบไหว้ขอพรท่านก็เรียนเชิญครับหรือท่านจะเจิมหน้าเจิมกระเป๋าสตางค์หรือท่านจะไปเช่าวัตถุมงคลบนศาลาใหญ่แล้วก็นำมาให้หลวงพ่อแป๊ะเจิมอีกครั้งก็ได้ครับวันนี้กระผมสุริยาฟ้าจินดามานั่งประชาสัมพันธ์บอกกล่าวกันครับให้ท่านได้รับทราบกันว่าวัดสว่างอารมณ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดอยู่ตรงไหนกันบ้างครับหากท่านจะขอโชคขอลาภที่พลาดไม่ได้ครับสำหรับคนที่อยากจะได้โชคอยากได้ลาภกันครับจากแม่ตะเคียนเงินแม่ตะเคียนทองหรือจะไปไหว้พระมาลัยถวายสังฆทานขออโหสิกรรมนะครับนี่ก็เป็นการดีที่สุดทีเดียวครับทำบุญละ ครับเชิญได้ครับหากท่านใดเกิดปีชงไปโรงเจครับไหว้องค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมไหว้เจ้าพ่อเสือไปขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่เราได้ครับไม่เข้าใจก็ไปสอบถามที่เจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญที่โรงเจได้เลยครับหรือท่านจะมาขอพรไหว้พระราหูจัดดวงชะตาชีวิตให้ดำเนินไปอย่างมีความสุขทำมาหากินไม่ติดขัดเจ้านายรักครอบครัวมีความสุขไหว้พระราหูกันครับ
บอกเขาไปกินมันสิคะ
ก็ขอให้ญาติโยมลูกๆหลานๆทุกๆคนจะได้โชคดีมีชัยสตังค์มีใช้เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจบอย่าจนอย่าจนรวยรวยรวยโชคมันหมานเด้อ
นั่นคือเสียงอวยพรของหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ธรรมราชนะครับท่านใดที่เดินทางมาวัดสว่างอารมณ์มาทำบุญวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านรับพรจากหลวงพ่อแป๊ะมีความสุขมีความเจริญมีเงินมีทองสมความคิดสมความมุ่งมา่ปรารถนาท่านคิดอะไรอยากได้อะไรในวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับ
หนึ่งแปด โอเคหันจอ
ท่านพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทุกท่านครับ ผมสมยามมาศิลาบอกกล่าวท่านไปเรื่อยๆสลับเพลงบ้าง บอกกล่าวกับการทำบุญ บอกว่าถ้าท่านมาถึงวัดสว่างอารมณ์กันแล้วเชิญท่านไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีมากมายหลายพระองค์ครับ เชิญขึ้นบนศาลากันก่อนเลยครับบนศาลาใหญ่ครับมีไหว้พระราหูเทพเจ้าแห่งดวงชะตา มหาโชคมหาลาภแก้ปีชงไปโรงเจ ตักบาตรสตางค์ไหว้พระตรีมูรติไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือจะพักผ่อนด้วยการทำบุญทำทาน เขาก็บอกกันว่าเมื่อทำบุญแล้วเราต้องให้ทานครับเชิญครับไปเลี้ยวขวากันหากท่านใดชอบเรื่องต่างไปกันเลยครับไปหาท่านอาจารย์เนที่อาสมของท่านไม่รู้ว่าอาจารย์เนอยู่ตรงไหน สอบถามคณะกรรมการหรือพระคุณเจ้าก็ได้นะครับ เรียนอีกครั้งนะครับหากท่านจะนำรถมาเจิมให้มาก่อนแปดโมงเช้าสำหรับคนที่มีรถใหม่ป้ายแดงจะนำมาเจิมกันครับ มาก่อนแปดโมงเช้าหรือก่อน หกโมงเช้านั่นแหละ ให้ท่านนำพวงมาลัยมาสามพวงครับ ผ้าสามสี นำทองมาบ้างก็ดีนะครับหากท่านจะอาบน้ำมนต์กันก็อาบทุกวันนะครับ ที่วัดสว่างอารมณ์มีการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาที่ละเอียดอ่อนทำกันอย่างนี้ทำกันด้วยพิธีที่เข้มขลัง เป็นการต่อชะตาชุดใหญ่ครับ มีให้ท่านมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชุดใหญ่
เห็นเลขหรือยังท่านผู้ชม
ทุกวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ครับพิธี
ที่มองเห็นอยู่นี่คือหนึ่ง แปดแปดนะ
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาที่ละเอียดอ่อนเนี่ยชุดใหญ่นะครับ
หนึ่งแปดแปดจ้าหนึ่งแปดแปด
เริ่มก่อนสิบสามนาฬิกาตรง อย่ามาผิดเวลากันนะครับ หากท่านมาผิดเวลาท่านจะได้รับสิ่งดีๆไปไม่ครบถ้วนกันนะครับ ธูปเทียนทองครับเรียนอีกครั้งหนึ่งธูปเทียนทองดอกไม้ ทุกจุดของวัดสว่างอารมณ์
อันนี้เป็นเลขวัดสว่างอารมณ์นะธูปของท้าวเวสสุวรรณโนที่อยู่ตรงนี้เลย
ไม่มีกำหนดราคาไว้ แล้วแต่ท่าน ศรัทธา กันนะครับ
รูปนี้ท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยมาจากวัดจุฬามณีนะ
มาถึงแล้ว ก็เรียนเชิญท่าน รับบุญกัน
หลวงพ่ออิฐท่านเอามาถวายให้กับพระอาจารย์แปะ หนึ่งแปดแปดเลข ท้าวเวสสุวรรณ สว่าง เลข ท้าวเวสสุวรรณโนวัดจุฬามณี ท่านผู้ชมเห็นเลขไหมครับเลขที่อยู่ในกระถางที่ผมจุดให้ผู้ชมได้ชมเนี่ยนะคือเลขนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เลขนี้เลย เลขนี้เลย เนี่ยปักให้ดูเลย นะ